ได้ได้
สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าวไกรสอน Channel ครับ ย้าย ย้ายเจ้า เอส วาย หนึ่งสามห้า ครับ เจ้า พี ซี สองร้อย จอดครับ วันนี้วิ่งไกลครับ วิ่งลูกรังครับ เข้าบ่อลูกรังครับวันนี้ แล้วเถ้าแก่ครับกำลังออกจากบ้านครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เข้าบ่อลูกรังครับวันนี้ โรงงานแปลงครับลูกรัง ร้อยเที่ยวครับ แต่ว่าวิ่งไกลครับ เที่ยวละแปดร้อยครับ แปดร้อยเที่ยวละแปดร้อยดันครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ รอชมตอนถึงบ่อครับ ป่าเดี๋ยวถึงบ่อจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ตอน
เดี๋ยวนี้อิ่มบ่ไกลเดี๋ยวนี้
สงสัยใกล้จะถึงบ่อแล้วครับ เห็นรถทีมงานแล้ว นี่ครับ เจ้า เอส วาย หนึ่งสามห้า เราครับ
เจ้า เอส วาย หนึ่งสามห้า พอละ พอ พอครับ
ลบก่อนครับ
น้ำตกเลย
ระวังไปชนไอ้
เสียไพ่ครับ ผู้บ่าวรอแห่ง
หึ
ทีมงานครับ
ผู้บ่าวหล่อแฮงเด้ฮะ ลุงไผอะ ลุง
ไปครับ เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างล่างครับ
ฟ้าชิงลูกไป
รถคันใหญ่จอดครับ รถคันใหญ่ รถคันเล็กมา มันยืนบ่อลูกรังครับ วิ่งประมาณสองวันก็น่าจะเสร็จครับ นะครับ เจ้า เอส วาย เรา รอชมตอนเอาลงครับ บรรยากาศบ่อลูกรังเราครับ เจ้าแมวเหมียวครับแอว แอว เจ้าแมวเหมียวผู้น่ารักครับแอว แอว แอว ครับเจ้าแมวเหมียว นี่ครับบ่อลูกรังเราครับ สงสัยรถเล็กขุดขุดไปก่อนหน้านี้แหละครับนี่ครับ ไม่ใช่รถทีมงานเราขุดครับน่าจะเป็นรถคูโบต้าครับดูจากฟันแล้ว ฟันทีทีบุงกีเล็กๆนี่ครับ นี่ครับบ่อครับ
ทางนี้คุณพ่อกับไปทางนี้
ไปครับ
ชื่อ
ย้ายบ่อกันครับ
กดลงอ่ะ ชื่อ
บ่อนี้ลูกรังไม่ผ่านครับ
เ
บ่อนี้ลูกรังไม่ผ่านครับ
เอามาวอแม่แม่คือหลุดจุดนี้มา แม่หลุดมานะ แม่หลุดมาได้อีกส
ตามหลังเจ้า เอส วาย เลยครับ
เอส วาย
อืม
Y Y Y S Y S Y
ได้ครับ ถึงบ่อค่อยว่ากันใหม่ครับ ไปถึงบ่อแล้วค่อยชมใหม่ครับ อ่าครับ
แม่
ใกล้ถึงบ่อแล้วครับ
อืม
ใกล้จะถึงบ่อแล้ว ข้ามฝั่งมาอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ
หนาวบ่
แถวนี้บ่อลูกบ่อลูกรังเยอะครับ แถวนี้
แบบนี้นะ
แต่ค่อนข้างไกลครับ แบ็คโฮกับรถไถนี่สบายเลยครับ นอนรอครับ
ผู้ใดนอนรอ
หนาวบ่ห้องพักบ่
บรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกครับ เลยบ่อที่เราแปลงไว้นะนี่เห็นปะ
อืม
กองขยะที่ว่าเราได้ต่อมือให้ตัวก็นี่แหละบ่อยายใจเราให้สองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนั้น
อืม
ไม่หาฉันว่าเอา เอาว่าเป็นมองข้าง
นี่ก็ที่ลงเอาทางนี้บ่อนี้
เดี๋ยวเอาสักมันยังพอบ่
บ่อทางลุมนี้
มันยังมาตัด
สงสัยลงเอาบ่อนี้ของยายใจนี่เห็นว่านั่นนะว่านะทางลงไปนะ
โอ้นี่ก็จะลงรางให้ค่ะ
อืมอ่ะอันที่บ่อนเฮามาแปลงทางนะตัวนี้ยามฝนนะนะ
อืม
ถ้าจะลูกบ่ได้เลยนี่
นอนเสียงลงให้คุณมาแม่งหายไปคนคุณตรงตัวบอลลงพื้นเอาคือเสยบ่
อืม
คือบ่เอาซะ
ก็อืมอืมอยู่
อืม
เดี๋ยวเอารถลงก่อนครับ
เอาเข้าแล้วบัดนี้
ลงไปแล้ว
ว่าถ่ายคลิปกันนะ
เนี่ยเราให้ไอ้จิ๋วเอาลงก็ได้
พอครับ
มาถ่ายเอ้ย
อยู่แถว
ขอถ่ายก่อนเลยปะ
ลงมาก่อนโลด จะไปให้ยัง ได้หายาย
อืม
สามารถ อืมสุดได้นั่น
แข็ง
เนาะ
ล็อกหอดลูกรังแล้ว
เออ
อ๋อเป็นนาเนื้อแถวนี้ ก็จะบ่ได้เฮ็ดนา ฟืนสอยยาย โอ้อันนี้ว่าที่มันฝั่งอ้ายอันนั้นนะนี่นี่นี่
อ้าวหยัง
ที่บ่อ้ายอันนั้นมาบอกนะ ที่ว่าอัน
โอ้ที่มาบอกเรียกลุงอะไรนะ
เออที่มันละเขาอันที่มันเราหาเราซื้อบ่ได้นะ
ลุงสีน้ำตาลนะ
เออ นะครับรถทีมงานครับ
หลายอย่างนะ
แบคโฮกำลังลงครับ รถหกคันครับ
ว่า ของเขามือนี้นะแมนดูคันบ่
อืม
เกี่ยวขนมบ่แม่
อืม
รอชมตอนตักครับ อืม ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครัวรอชมตอนตัก